ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันแปดร้อยแปด สามพันแปดร้อยเก้า บทที่ สามพันแปดร้อยแปด เคลลี่ แวสเลอร์มองเฟยเข่อซินอย่างแปลกใจเธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของคุณหนูใหญ่ตระกูลเฟยจะเฉียบคมมากขนาดนี้เพียงไม่นานก็พบจุดสำคัญในทันทีดังนั้นเธอจึงยิ้มเล็กน้อยพยักหน้าแล้วกล่าวว่า อันที่จริงเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเธอมีชื่อเสียงมากในแวดวงชั้นสูงของอเมริกา แม้กระทั่งตอนนี้ผู้คนมากมายต่างก็พูดถึงเธอด้วยความเกรงใจเมื่อฟังถึงตรงนี้เฟยเข่อซินก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็น จึงถามเธอว่า ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆงั้นบางทีฉันอาจจะเคยได้ยินชื่อเธอมาก่อน เธอชื่ออะไรคะสะดวกที่จะบอกฉันไหม เคลลี่แวสเลอร์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างแผ่วเบา เธอจากไปหลายปีแล้วไม่มีอะไรที่ไม่สะดวกว่าแล้วเคลลี่แวสเลอร์ก็เก็บรอยยิ้มสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความคิดถึง ความเทิดทูนบูชาและความเศร้าปนอยู่เล็กน้อย ชื่อของเธอคืออันเฉิงซีเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเธอเป็นที่รู้จักในฐานะราชินีแห่งการลงทุนของซิลิคอนวัลเลย์ ไม่รู้ว่าคุณเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ไม่แปลก ถึงอย่างไรเธอก็จากไปเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วตอนที่คุณเพิ่งจะเกิด เธอก็ย้ายจากอเมริกาไปแล้ว เมื่อได้ยินชื่ออันเฉิงซีสามคำนี้เฟยเข่อซินก็ตกตะลึงเธออุทานออกมาว่า อันเฉิงซี ฉันจะไม่รู้จักอันเฉิงซีได้ยังไง เธอคือ ของพวกเรา เมื่อพูดถึงตรงนี้เธอก็ชะงักไปครู่หนึ่งแล้วรีบกล่าวต่อว่า เธอเป็นความภาคภูมิใจของชาวจีนมากมายนับไม่ถ้วนในความเป็นจริงสัญชาตญาณของเฟยเข่อซินอยากจะบอกว่าอันเฉิงซีเป็นไอดอลของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดทุกคน เธอเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่สร้างแรงบันดาลใจให้เหล่าศิษย์เก่าสแตนฟอร์ดทุกคนแข็งแกร่ง เธอเป็นเสมือนการดำรงอยู่ของสัญลักษณ์แห่งสแตนฟอร์ดในสแตนฟอร์ดไม่มีใครที่ไม่รู้จักอันเฉิงซี แม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ตาม แต่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็ยังเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความทรงจำที่เธอทิ้งเอาไว้เธอเป็นศิษย์เก่าหญิงที่อยู่ในอันดับสูงสุดของหอเกียรติยศสแตนฟอร์ด เธอได้สนับสนุนโครงการสตาร์ทอัพที่มีลักษณะเหมือนนกอินทรีหนุ่มสยายปีกโบยบินจำนวนมากทั้งในสแตนฟอร์ดและซิลิคอนวัลเลย์ ซึ่งขณะนี้หลายคนได้เติบโตขึ้นเป็นยักษ์ใหญ่ในโลกของอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีระดับสากลไปแล้วที่สแตนฟอร์ดมีถนนที่ตั้งชื่อตามเธอนอกจากนี้ยังมีอาคารเรียนและกองทุนการศึกษาที่ตั้งชื่อตามเธออีกด้วย ในเวลาเดียวกันเธอยังได้รับการยอมรับจากศิษย์เก่าชาวจีนของสแตนฟอร์ดทุกคนว่าเป็นดั่งแสงสว่างของชาวจีนในสแตนฟอร์ด แม้ว่าเฟยเข่อซินจะไม่เคยพบกับอันเฉิงซีมาก่อน แต่เธอก็เคยได้ยินวีรกรรมมากมายของอันเฉิงซีตั้งแต่เมื่อยังเป็นเด็กดังนั้นเมื่อตอนที่เธอยังเด็กมากเธอจึงถือเอาอันเฉิงซีเป็นไอดอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอเสมอมา และเหตุผลที่เธอสอบเข้าสแตนฟอร์ดก็เพราะได้รับอิทธิพลจากอันเฉิงซีนั่นเอง และเมื่อเธอมาถึงสแตนฟอร์ดหลังจากที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวีรกรรมของอันเฉิงซี เธอไม่เพียงตกใจในความเก่งกาจเท่านั้น แต่ยังยกย่องอย่างจริงใจอีกด้วยในส่วนลึกของหัวใจเธอรู้สึกว่าหากความสำเร็จของตัวเองในอนาคตสามารถบรรลุได้เพียงหนึ่งในสามของอันเฉิงซีในตอนนั้น งั้นชีวิตนี้ของตัวเองก็จะไม่สูญเปล่าแล้ว แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่านักออกแบบตกแต่งภายในที่พบกันเป็นครั้งแรกจะรู้จักอันเฉิงซีเมื่ออดีตที่ผ่านมาดังนั้นทั้งตัวตนของเธอจึงยืนนิ่งด้วยความมึนงงอยู่อย่างนั้น และหัวใจของเธอก็เต้นพล่านอย่างแรง ในขณะที่เซียวชูหรานผู้ซึ่งยืนอยู่ข้างๆก็ตกอยู่ในความงุนงงเช่นเดียวกัน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอได้ยินชื่ออันเฉิงซีเธอไม่รู้ว่าเบื้องหลังคำสามคำนี้แทนอะไร ยิ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำสามคำนี้เชื่อมโยงกับตัวเองอย่างซับซ้อนจนยากจะแยกออกได้ เธอแค่รู้สึกว่าชื่อนี้ฟังดูเหมือนบทกวีอันไพเราะ บทที่ สามพันแปดร้อยเก้า เคลลี่แวสเลอร์คิดไม่ถึงว่าเฟยเข่อซินที่อายุยังน้อยจะประทับใจอันเฉิงซีอย่างสุดซึ้งนอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากท่าทางของเธอแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะเทิดทูนบูชาอันเฉิงซีเป็นอย่างมาก สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกโล่งใจและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ผ่านไปหลายปีแล้วยังมีหลายคนที่จำเธอได้ช่างเป็นเรื่องที่ดีเสียจริงเฟยเข่อซินพยักหน้าและรีบถาม เคลลี่คุณรู้จักกับอันเฉิงซีได้ยังไงคะเคลลี่แวสเลอร์กล่าวด้วยความคิดถึง เมื่อตอนที่ฉันเริ่มเข้าสู่วงการออกแบบ ความคืบหน้ากลับไม่ราบรื่นเอาซะเลย แม้ว่าฉันจะออกแบบบ้านพักส่วนตัวระดับไฮคลาส แต่ผู้ใช้ระดับไฮคลาสเหล่านั้นก็มักจะมองข้ามนักออกแบบที่ไร้ประสบการณ์อย่างฉัน และสังคมอเมริกันในขณะนั้นผู้หญิงมักจะถูกเลือกปฏิบัติในหลายๆงานแม้กระทั่งอุตสาหกรรมการออกแบบก็ล้วนไม่มีข้อยกเว้นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอก็ถอนหายใจเเบาๆและกล่าวอย่างซาบซึ้งว่า ตอนนั้นฉันทั้งประหยัดกินประหยัดใช้ ทุ่มเงิน ห้าพัน เหรียญเพื่อเปิดนิทรรศการการออกแบบเดี่ยวครั้งแรกของฉันที่บรุกลิน นิวยอร์ก แต่นิทรรศการออกแบบครั้งนั้นแทบไม่มีใครสนใจเลย มีผู้ชมมาเยี่ยมชมบ้างเป็นครั้งคราวและมักจะเดินออกไปพร้อมกับส่ายหัวจนกระทั่งอันเฉิงซีซึ่งบังเอิญผ่านมาในตอนนั้นเดินเข้ามา หลังจากนั้นล่ะคะ เฟยเข่อซินถามอย่างร้อนรน หลังจากนั้นเธอก็ให้โอกาสคุณใช่ไหมคะ เคลลี่แวสเลอร์ยิ้มอย่างจริงใจและกล่าวต่อไปอีกว่า ฉันกลับยิ่งคิดว่าเธอมอบโลกใหม่ให้กับฉัน หลังจากเหตุการณ์คราวนั้นเธอไม่เพียงมอบคฤหาสน์ชั้นยอดในแมนฮัตตันให้ฉันออกแบบทั้งหมด แต่เธอยังพาฉันเข้าสู่สังคมชนชั้นสูงของแมนฮัตตัน แนะนำฉันกับทุกคนรอบตัวเธอ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ได้รับความนิยมอย่างลึกลับ และก่อนที่การออกแบบอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกจะเสร็จสมบูรณ์ ฉันก็กลายเป็นนักออกแบบบ้านพักส่วนตัวที่เป็นที่ต้องการตัวในแมนฮัตตันเสียแล้วเฟยเข่อซินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ จิตใจเช่นนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ สามารถแบ่งปันทรัพยากรที่ดีที่สุดให้กับคนแปลกหน้าได้อย่างไม่เห็นแก่ตัว ไม่แปลกใจเลยที่บริษัทหลายแห่งในซิลิคอนวัลเลย์จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การลงทุนของเธอผู้ที่อุทิศตัวให้ผู้อื่นเช่นนี้มักประสบความสำเร็จสูงสุด เคลลี่แวสเลอร์กล่าวอย่างเห็นด้วยว่าเธอคือคนที่เสียสละอย่างแท้จริงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้มาใหม่ เธอคอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอหากเธอคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถและมีพรสวรรค์อย่างแท้จริง เธอก็จะไม่นิ่งดูดายปล่อยให้ความสามารถและพรสวรรค์ถูกฝังไว้อย่างไร้ค่าในเวลานี้เซียวชูหรานที่อยู่ด้านข้างก็ยืนฟังด้วยความหลงใหล แม้ว่าเธอจะมีประสบการณ์ทางสังคมเพียงเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่เคยพบคนอย่างอันเฉิงซี ในความคิดของเธอผู้หญิงที่ตัวเองไม่เคยผ่านพบหรือกระทั่งได้ยินชื่อเป็นครั้งแรกคนนี้ดูเหมือนจะมีเสน่ห์อันไร้ขีดจำกัดแต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่เคลลี่แวสเลอร์พูดก่อนหน้านี้ว่าอันเฉิงซีได้ตายไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้วเธอก็อดที่จะถามไม่ได้ว่าขอโทษนะคะ คุณผู้หญิงอันคนนี้ทำไมถึงเสียชีวิตเร็วจังคะฉันเองก็ไม่ทราบแน่ชัดเคลลี่แวสเลอร์ส่ายหัว ฉันรู้แค่ว่าในขณะนั้นครอบครัวของเธออ้างว่าเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุ แต่ฉันไม่ทราบรายละเอียดแน่ชัดว่าเพราะอะไร เฟยเข่อซินพูดอย่างจริงจังมากในเวลานี้ ฉันเคยได้ยินคุณปู่พูดถึงการตายของอันเฉิงซี ดูเหมือนว่าเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังนั้นซับซ้อนมาก ซับซ้อนมากถึงขนาดที่เขาต้องเก็บเป็นความลับ ที่จริงแล้วฉันเคยถามเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่เขาเตือนฉันอย่างจริงจังว่าอย่าค้นหาอีกต่อไป และยังบอกด้วยว่าอย่ามองแค่ว่าตระกูลอันที่สามารถรั้งอันดับสามของบรรดาตระกูลชั้นนำทั่วโลก แต่เมื่อเผชิญกับเรื่องนี้ก็ยังไม่ทำการต่อสู้ใดๆเคลลี่แวสเลอร์ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า พวกเราหยุดพูดถึงหัวข้อหนักๆเหล่านี้กันเถอะค่ะคุณเซียวจะพาเราไปเที่ยวชมเมืองจินหลิงอยู่ไม่ใช่หรอคะ ใช่ เฟยเข่อซินเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างรวดเร็วแล้วพูดกับเซียวชูหรานว่า ชูหรานช่วงเวลาสั้นๆต่อจากนี้เราสองคนจะต้องตามคุณแล้วนะเซียวชูหรานรีบกล่าว ฉันวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเราออกเดินทางกันตอนนี้เลยดีไหม ตกลงเซียวชูหรานพาเฟยเข่อซินและเคลลี่แวสเลอร์เที่ยวชมรอบๆจินหลิงตลอดทั้งวันแม้จะเดินกันจนเท้าพองแต่ก็ยังเต็มไปด้วยพลังงานที่เหลือล้น ไม่ใช่แค่เพราะเคลลี่แวสเลอร์เป็นไอดอลของเธอเท่านั้น แต่เนื่องจากการเดินทางครั้งนี้เธอได้ยินประสบการณ์ในตำนานเกี่ยวกับอันเฉิงซีมากมายตลอดทางหลังจากฟังเข้ามากๆเซียวชูหรานถึงกับรู้สึกว่าหากตัวเองยังขืนฟังต่อไปอีกกลัวว่าไอดอลในชีวิตคงต้องเปลี่ยนจากเคลลี่แวสเลอร์ไปเป็นอันเฉิงซีที่จากไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเสียแล้ว แต่เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงในตำนานคนนี้แท้ที่จริงแล้วคือแม่ของสามีเธอนั่นเอง